สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสรุปบทเรียนตั้งแต่บทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ เจ็ด รายวิชาภูมิปัญญาและนวัตกรรมผ้าทออีสาน รหัสวิชา ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง sec สอง อาจารย์ผู้สอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มัณฑนานครเรียบ บทที่ หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอภาคเหนือ ผ้าพื้นบ้านภาคเหนือนั้นมีผ้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดคือ ผ้าไทยยวน ผ้าไทลื้อ ซึ่งผ้าทั้งสองมีส่วนประกอบที่คล้ายคลึงกัน แบ่งออกเป็น สาม ส่วน ได้แก่ หัวซิ่น ส่วนที่ติดกับเอว ใช้ผ้าผืนสีขาว สีแดง หรือสีดำ ต่อกับตัวซิ่น เพื่อให้ซิ่นยาวพอดีกับความสูงของผู้นุ่ง และช่วยให้ใช้ได้คงทน ตัวซิ่น เป็นส่วนกลางของซิ่น กว้างตามความยาวของฟืม ทำให้ลายผ้าขวางลำตัว หรือทอยกเป็นตาสี่เหลี่ยม ตีนซิ่น เป็นส่วนล่างสุด อาจเป็นสีแดง สีดำ หรืออาจทอเป็นลายจก เรียกว่าตีนซิ่นจก รูปแบบของซิ่นจะแตกต่างกันตามคตินิยมของแต่ละกลุ่ม เช่น กลุ่มไทลื้อ จังหวัดน่าน มีแบบแผนการทอผ้าซิ่นและการสร้างลวดลายที่สำคัญ สาม ประเภท คือ หนึ่ง ลายล้วงหรือลายเกาะ คือการสร้างลายด้วยวิธีการล้วงด้วยมือ โดยใช้เส้นด้ายสีต่างๆ มาเรียงบนหลักเฟีย เพื่อกำหนดลายในแนวตั้ง แล้วนำไปใส่กี่ทอผ้า แล้วใช้กระสวยพุ่งสลับเส้นด้ายในแนวนอน ให้เส้นด้ายชิดกันสนิทเป็นเนื้อเดียวกัน สอง ลายเก็บมุก คือการสร้างลวดลายด้วยการทอ คล้ายกับการขิดของอีสาน ไม่ใช่ล้วงด้วยมือ แต่จะเก็บด้วยไม้ไผ่เหลากลมปลายไม่แหลม สาม ลายคาดกาลหรือลายมัดกาล คือการสร้างลวดลายที่ใช้กรรมวิธีเช่นเดียวกับลายมัดหมี่ การคาดหรือมัดก่อน ย่อมจะเป็นตัวที่กำหนดขนาดของลาย นอกจากนี้ ภาคเหนือยังมีผ้าทอที่มีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่ง คือผ้าย้อมครามหรือสีกรมท่า ย้อมจากต้นครามหรือต้นหอม เรียกว่าผ้าม่อฮ่อม ใช้สำหรับตัดเย็บเป็นเสื้อหรือกางเกง ผ้าทอของภาคกลาง ตามกรรมวิธีพื้นบ้านส่วนมากเป็นของกลุ่มชนเผ่าไท เช่น ไทพวน ไทยวน ไทดำ เป็นต้น ผ้าทอของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์นั้นมีความหลากหลายและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งมีเทคนิคและลวดลายที่เป็นที่รู้จักดังนี้ ผ้าจกของไทยยวนในราชบุรี กรรมวิธีในการทอนั้นเป็นการเพิ่มเส้นพุ่งพิเศษเข้าไปในบางช่วงหรือตลอดผืนของผ้าทอ โดยเทคนิคการสะกิดเส้นยืน ที่ใช้ขนเม่นสะกิดเพื่อสอดเส้นด้าย พิเศษหรือสีสันต่างๆใส่ลงไปในผืนผ้า แบ่งลวดลายออกเป็น แปด ลายหลักๆ ได้แก่ ลายกาบ ลายกาบซ้อนหัก ลายกาบดอกแก้ว ลายกาบดอกเซีย ลายโก้งเก้ง ลายโก้งเก้งซ้อนเซีย ลายหน้าหมอน และลายหักนกคู่ ผ้าซิ่นของไทยพวนในอุทัยธานีและชัยนาท มีลักษณะเฉพาะตัวที่โดดเด่น โดยเฉพาะลวดลายที่เกิดจากการทอแบบจก ซึ่งเป็นเทคนิคการทอที่สลับสีและลวดลาย มักใช้ในงานพิธีสำคัญและเทศกาลต่างๆ เสื้อผ้าสีดำของไทดำ เป็นผ้าทอไทยทรงดำที่มักใช้สีดำเป็นสีหลัก ซึ่งเป็นสีที่สื่อถึงเอกลักษณ์ของชาวไทยทรงดำ ลวดลายแตงโมเป็นที่ได้รับความนิยมและมีลายอื่นๆอีกมากกว่าสิบลาย วัฒนธรรมการทอผ้าของปักษ์ใต้ เริ่มขึ้นครั้งแรกที่เมืองนครศรีธรรมราช ในสมัยเจ้าพระยานครศรีธรรมราช ผ้าทอที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นคือ ผ้ายกทอง ต่อมาผ้าทอพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงของภาคใต้อีกประเภทหนึ่งคือ ผ้าทอพุมเรียง ที่ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผ้าพุมเรียง มีลักษณะเด่นเฉพาะตัว ซึ่งต่างจากผ้าไหมของภาคอื่นๆ นั่นคือการทอยกดอกด้วยไหมและดิ้น เช่น ผ้ายกชุดหน้านาง ผ้ายกดอกถมเกสร และผ้ายกดอกลาวเชิง เป็นต้น ยามว่างจากงานในนา ผู้หญิงทอผ้า ผู้ชายจักสาน เป็นคำกล่าวที่สะท้อนวิถีชีวิตของชาวอีสานในสมัยโบราณ ผ้าทอพื้นบ้านอีสานที่รู้จักกันดีนั้นมีสองชนิด คือ ผ้าที่ทอจากเส้นใยฝ้ายและไหม ซึ่งจำแนกแยกย่อยตามกลุ่มพื้นบ้านลงไปอีกที ผ้าพื้นบ้านของกลุ่มอีสานไทยลาว ภูไทและเขมร ที่รู้จักกันทั่วไปคือ ผ้ามัดหมี่ ผ้าขิด ผ้าจก และผ้าพื้น กลุ่มไทยลาวอีสาน นิยมนุ่งซิ่นสูงระดับเหนือเข่า การต่อหัวซิ่นและตีนซิ่น ถ้าเป็นซิ่นไหมก็จะต่อซิ่นด้วยไหม แต่ถ้าเป็นซิ่นฝ้ายก็จะต่อด้วยฝ้าย ตีนซิ่นจะมีขนาดแคบ ไม่นิยมเชิงใหญ่ หัวซิ่นต่อด้วยผ้าไหมชิ้นเดียว ทอขิดเป็นลายโบกคว่ำและโบกหงาย ใช้สีขาวหรือสีแดงเป็นพื้น กลุ่มภูไทนิยมการทอผ้าให้มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ เรียกว่าทอจก ซึ่งทอด้วยโฮงหูกหรือโฮงกี่ กลุ่มภูไทในภาคอีสานมีความสามารถทอจกได้อย่างวิจิตรงดงาม เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อผ้าแพรวา ผ้าแพรวา คือผ้าชนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับห่มเฉียงไหล่หรือคลุมไหล่ คล้ายสไบ ผู้หญิงชาวภูไทมักนิยมใช้ในโอกาสพิเศษ เช่น เทศกาลงานบุญประเพณี หรืองานพิธีสำคัญต่างๆ บทที่ สอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอภาคอีสาน กลุ่มชาติพันธุ์ในภาคอีสาน แบ่งตามหลักเกณฑ์ในการจำแนกเชื้อชาติโลก ได้ สิบเอ็ด กลุ่มชาติพันธุ์ ได้แก่ หนึ่ง ไทยลาว จะอยู่แถบอีสานตอนบน เช่น กลุ่มบ้านวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร สอง ภูไท มีถิ่นฐานอยู่ในเขตจังหวัดนครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกลนคร และบางส่วนกระจายอยู่ในจังหวัดหนองคาย อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อุดรธานี ร้อยเอ็ด และยโสธร สาม ไทดำ จะอยู่จังหวัดเลยเป็นส่วนใหญ่ สี่ กุลา เป็นชนชาติไทใหญ่ อยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และสุรินทร์ ห้า ชาวกุย เดิมชาวไทยเรียกว่าเขมรป่าดง อพยพมาจากเขมรมาอยู่แถวบุรีรัมย์ อุบลราชธานี นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ และสุพรรณบุรี หก ชาวเขมร เป็นเขมรถิ่นไทย จะอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ นครราชสีมา อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ปราจีนบุรี ตราด จันทบุรี และสระแก้ว เจ็ด ไทย้อ เป็นชาวลาวที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานริมแม่น้ำโขง ในเขตจังหวัดนครพนม มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สกลนคร หนองคาย นครพนม มุกดาหาร อุดรธานี และสระแก้ว แปด ไทโล้ มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชาวไทดำ เป็นคนลาวที่อพยพมาอยู่ในเขตเมืองสกลนคร นครพนม และมุกดาหาร เก้า ไทแสก เป็นคนมอญไปจนถึงเขมร เป็นชนกลุ่มน้อยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในท้องที่จังหวัดนครพนมและมุกดาหาร สิบ ไทข่า เป็นชนเผ่าที่สืบเชื้อสายมาจากขอมโบราณ อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่มุกดาหาร สิบเอ็ด ชนเผ่ากะเลิง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสกลนคร ผ้าทอแต่ละชนิดจะแบ่งตามกรรมวิธีในการทอ ซึ่งมีชื่อเรียกดังนี้ ผ้ามัดหมี่ ผ้าจก ผ้าขิด ผ้าแพรวา ผ้ายกดอก ผ้าพื้น ผ้าสไบ ผ้าโสร่ง และผ้านุ่ง บทที่สาม ประวัติความเป็นมาและผ้าทออีสานตอนบน อีสานตอนบนนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือ กลุ่มสบายดีและกลุ่มสนุก โดยกลุ่มสบายดีประกอบด้วยจังหวัดบึงกาฬ เลย หนองคาย หนองบัวลำภู และอุดรธานี ส่วนกลุ่มสนุกนั้นประกอบด้วย จังหวัดนครพนม มุกดาหาร และสกลนคร ที่บึงกาฬมีลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหมากเบ็ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นสภาพภูมิศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรม และความเชื่อและความศรัทธาในตำนานพญานาคของชุมชนลุ่มแม่น้ำโขง ลวดลายอิงมาจากแม่น้ำโขง พญานาค หินสามวาฬ หมากเบ็ง และดอกสิริธรวัลลี ใช้เทคนิคมัดหมี่ในการทอผ้า จังหวัดเลย มีผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลย เป็นลายผ้าประจำจังหวัด สื่อถึงอดีตที่เคยเป็นแหล่งปลูกฝ้ายขนาดใหญ่ ใช้เทคนิคการขีดขาเบยในการสร้างลวดลายบนผ้า จังหวัดหนองคาย มีผ้าลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายนาคใหญ่ สื่อถึงความเชื่อว่าพญานาคจะไปแจ้งแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าผู้สวมใส่มีศรัทธาในพระธรรม และทำบุญอย่างสม่ำเสมอ จึงได้รับการปกป้องและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ใช้เทคนิคมัดหมี่ในการทอผ้า จังหวัดหนองบัวลำภู มีลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายขีดสลับหมี่ หรือที่เรียกว่า ลายบัวลุ่มภู เอกลักษณ์ของผ้าคือการทอผ้าสองด้าน โดยจะสร้างลายมัดหมี่และลายขีดในผ้าผืนเดียวกัน จังหวัดอุดรธานี มีผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าขีดไหมลายก้นหอย ใช้เทคนิคการขีดให้เป็นลวดลายหลาย ๆ ลายเข้าด้วยกัน เช่น ลายดาวประยุกต์ ลายร่มเกล้า ลายนายกประยุกต์ ลายโบสลับดอกแก้ว ลายร้อยปีล้อห้า เป็นต้น จังหวัดนครพนม มีลายประจำจังหวัดคือลายมุก ที่เรียกกันว่าผ้ามุกหรือลายดอกบนผ้านั้นมีลักษณะคล้ายเอาหอยมุกมาเจียระไนแล้วฝังไปในลวดลายบนบนผ้าทั้งผืน ใช้เทคนิคมัดหมี่การขีดให้เป็นลวดลาย จังหวัดมุกดาหาร มีลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแก้วมุกดา ใช้เทคนิคมัดหมี่ผ้าทอ ให้มีลวดลายคล้ายสายน้ำของแม่น้ำโขง ลายนาคน้อย ลายช้างน้าว ลายตุ้มเล็กและลายตุ้มใหญ่ จังหวัดสกลนคร มีลายผ้าประจำจังหวัดคือ ผ้าลายนครธรรม มาจากสกลนครเมืองสามธรรม คือ นครเมืองร่มเย็น นครเมืองแห่งธรรมชาติ และนครวัฒนธรรมประเพณี ประกอบด้วย ห้า ลาย คือ ลายดอกไม้ป่า คือลายดอกมะลิมณีเทวา ลายนครธรรม ลายหัวใจสีดวง ลายข้าววันก้อน และลายเขาภูพาน โดยใช้เทคนิคการขีดให้เป็นลวดลายข้างต้น และใช้สีธรรมชาติในการย้อมสีผ้า บทที่ สี่ ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลาง อีสานตอนกลางได้แก่ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม และร้อยเอ็ด ที่กาฬสินธุ์มีผ้าทอประจำจังหวัดคือ ผ้าไหมแพรวา ลายนาคสิบสองแขน ใช้เทคนิคการทอผ้าแบบผสมผสานระหว่างลายขิดและลายจก ผ้าแพรวาแบ่งออกเป็นสามชนิด คือ ผ้าแพรวาลาล่วง ผ้าแพรวาลายจก และผ้าแพรวาลายเกาะ ขอนแก่น มีลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายแคนแก่นคูน ประกอบด้วย เจ็ด ลาย คือ ลายหมี่กง ลายขอ ลายดอกคูณ ลายหมากจับ ลายบายศรี ลายหมี่โคม และลายแคน จังหวัดมหาสารคาม มีลายประจำจังหวัดคือ ลายสร้อยดอกหมาก ซึ่งถูกพัฒนามาจากลวดลายโบราณ เช่น ลายโคมห้า ลายโคมเจ็ด ลายโคมเก้า เป็นต้น โดยมีเอกลักษณ์เป็นลายดอกเล็กละเอียด และใช้เทคนิคการมัดหมี่ทอผ้าเป็นลวดลาย จังหวัดร้อยเอ็ด มีลายประจำจังหวัดคือ ผ้าไหมสาเกต ซึ่งประกอบด้วยลายมัดหมี่พื้นฐานพื้นบ้านห้าลาย คือ ลายโคมเจ็ด ลายนาคน้อย ลายคองเอี๊ยะ ลายหมากจับ และลายคำเภา บทที่ ห้า ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง อีสานตอนล่างแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่มนครชัยบุรินทร์ และกลุ่มราชธานีเจริญศรีโสธร โดยกลุ่มนครชัยบุรินทร์ประกอบด้วย จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ส่วนกลุ่มราชธานีเจริญศรีโสธร ประกอบด้วย จังหวัดอำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร และอุบลราชธานี
จังหวัดนครราชสีมา มีลายประจำจังหวัดคือ ผ้าหางกระรอกสีแสด ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีของธงประจำกองเสือป่า และสีเหลืองของดอกทอนที่เป็นต้นไม้ประจำจังหวัด โดยมีวิธีการทอที่ทำให้เกิดลวดลายได้
สามแบบ คือ หนึ่ง ลวดลายหางกระรอกที่พุ่งไปด้านขวา เป็นการทอด้วยเส้นใยที่ตีเกลียวไปด้านขวา สอง ลวดลายหางกระรอกที่พุ่งไปด้านซ้าย เป็นการทอด้วยเส้นใยที่ตีเกลียวไปด้านซ้าย สาม ลวดลายหางกระรอกที่มีสายพุ่งเป็นหยักแหลม เป็นการใช้กระสวยสองอันพุ่งทอย้อนสลับซ้าย จังหวัดชัยภูมิ ลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายหมี่คั่นขอนาลี เกิดจากการนำเอาหมี่คั่นลายโบราณมารวมกับลายมัดหมี่ขอนาลี ซึ่งรวมเทคนิคทั้งการขิดผ้า ผ้าไหมมัดหมี่ การทำซิ่นคั่น การทอผ้าฝ้ายมาผนวกรวมกันให้เกิดเป็นผ้าลายหมี่คั่นขอนาลี จังหวัดบุรีรัมย์ มีผ้าลายประจำจังหวัดคือ ผ้าหางกระรอกคู่ เป็นลวดลายการทอที่ได้รับการปรับปรุงมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ไทเขมร โดยลายหางกระรอกคู่เกิดจากการทอเส้นไหมสองสีที่ตีเกลียวเข้ากัน ได้เป็นผ้าทอที่มีลวดลายซับซ้อน เช่น ลายยกดอก เป็นต้น จังหวัดสุรินทร์ ลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายโฮ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเชื้อชาติเขมร โดยคำว่าโฮเป็นภาษาเขมรสุรินทร์ หมายถึงผ้านุ่งที่สร้างจากกระบวนการมัดย้อมเส้นพุ่ง จังหวัดอุบลราชธานี ลายประจำจังหวัดคือ ผ้ากาบบัว แบ่งออกเป็นสามประเภท ได้แก่ ผ้ากาบบัวแบบธรรมดา ผ้ากาบบัวแบบจก และผ้ากาบบัวแบบคำ จังหวัดศรีสะเกษ ลายประจำจังหวัดคือ ผ้าสีลาวายกดอกลายดอกลูกแก้ว โดยผ้าจะแบ่งออกตามวัสดุที่ใช้ในกระบวนการผลิต เช่น ผ้าสีลาวาที่ย้อมด้วยดินภูเขา ผ้าสีกุลาที่ย้อมด้วยดินจากทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นต้น จังหวัดยโสธร ลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายยศสุนทร หรือลายลูกหวาย เป็นผ้าทอแบบเก็บขิด โดยวิธีการสอดไม้เก็บลวดลายบนเส้นยืน เมื่อได้ลายที่ต้องการแล้ว จึงสอดด้ายเส้นพุ่งเข้าแทนที่ไหม จังหวัดอำนาจเจริญ ลายประจำจังหวัดคือ ผ้าลายตะขอสลับเอื้อ ซึ่งการทอลวดลายมีแรงบันดาลใจมาจากตะขอที่ชาวบ้านใช้ตักน้ำจากบ่อ ผสานกับลายเอื้อที่สื่อถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บทที่ หก การเรียนรู้วัสดุและการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ การเตรียมเส้นด้าย เริ่มจากทำความสะอาดเส้นด้าย ซึ่งมีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง การต้มเส้นด้ายในน้ำเดือดที่ผสมน้ำยาล้างจานเข้มข้น สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง โดยไม่ลืมที่จะพลิกกลับเส้นด้ายบ่อยๆ ตามความเหมาะสม สอง นำเส้นด้ายขึ้นมาแขวน เพื่อคลายความร้อนและสะเด็ดน้ำ จากนั้นล้างเส้นด้ายด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดจนหมดฟอง สาม บิดพอหมาด กระตุกให้เส้นด้ายเรียงตัว เอาไปตากให้แห้งแล้วจึงนำไปย้อมสีตามความต้องการ กรรมวิธีย้อมสีธรรมชาติแบ่งออกเป็น สาม วิธี คือ หนึ่ง การย้อมสีโดยตรง Direct Dyeing เป็นการย้อมสีจากวัสดุธรรมชาติโดยตรง อาจจะเป็นการย้อมเย็นหรือย้อมร้อนก็ได้ สอง การย้อมโดยใช้สารช่วยติดสี Mordant Dyeing เป็นการย้อมสีโดยใช้สารเคมี หรือมอร์แดนต์ช่วยให้สียึดติดเส้นใยได้ดีขึ้น สารช่วยย้อม เช่น น้ำโคลน น้ำขี้เถ้าหรือน้ำด่าง น้ำปูนใส น้ำบาดาล สารส้ม เป็นต้น สาม การย้อมแบบแวตหรือการก่อหม้อย้อม Vat Dyeing คือการย้อมสีที่เปลี่ยนจากสิ่งที่ละลายน้ำได้เป็นสิ่งที่ละลายน้ำไม่ได้ เช่น คราม ที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ แต่สามารถเปลี่ยนเป็นสารละลายน้ำได้ และไม่มีสีเรียกว่า Blue Indigo หลังจากนั้นเมื่อเส้นใยสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศจะทำปฏิกิริยาออกซิเดชันจนเกิดสีขึ้น สีธรรมชาติจากพืชและสัตว์แต่ละชนิด ได้แก่ หนึ่ง สีแดงจากครั่ง สอง สีน้ำเงินจากคราม สาม สีเหลืองจากก้นต้นมะเดื่อ สี่ สีดำจากลูกกระจาย เป็นต้น ปัจจัยที่ส่งผลต่อการย้อมสีผ้าให้สีติดดี หนึ่ง วัสดุให้สี โดยเลือกจากชนิดและแหล่งกำเนิดตามฤดูกาลที่แตกต่างกัน สอง เส้นใยที่เรียงตัวหลวมๆ จะทำให้เม็ดสีซึมเข้าไปง่าย สาม วิธีการย้อม เช่น การเตรียมเส้นใย การเตรียมวัสดุให้สี การสกัดสี วิธีการย้อม อุณหภูมิ และความดัน ทั้งหมดล้วนส่งผลต่อสีสันและความคงทนของสีบนเส้นด้าย บทที่ เจ็ด การเรียนรู้การย้อมผ้าจากการใช้สีสังเคราะห์ สีสังเคราะห์หรืออีกชื่อคือ Dye Stuff คือสีชนิดหนึ่งที่ใช้ในการย้อมเส้นใยของผ้า อาจเป็นสารอินทรีย์หรือสารอนินทรีย์ มีลักษณะเป็นผลึกหรือผงละเอียด การจำแนกสีย้อมแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง จำแนกตามลักษณะทางกายภาพ เช่น สีที่สีที่ละลายน้ำได้ หรือสีพิกเมนต์ ซึ่งเป็นสีที่ไม่ละลายน้ำ โดยจะต้องทำสีพิกเมนต์กระจายตัวหรือแขวนลอยในเรซินก่อน สอง จำแนกตามวิธีใช้ เช่น สีเบสิก เป็นเกลือของเบสอินทรีย์ สีกลุ่มสีกลุ่มนี้มีความสดใสแต่ไม่ทนแสง สีแอซิด เป็นสีที่เกิดจากสารประกอบอินทรีย์ ใช้ย้อมเส้นเซลลูโลสไม่บริสุทธิ์ เช่น ปอ ป่าน และใยโพลีเอไมด์ เป็นต้น วัสดุสิ่งทอ แบ่งออกเป็น สาม ชนิด เช่น ใยเซลลูโลส เส้นใยโปรตีน และใยสังเคราะห์ สีแอซิด คือสีย้อมเคมี หรือสีย้อมสังเคราะห์ชนิดหนึ่ง สีแอซิดแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่มที่ หนึ่ง Leveling Dyeing Acid Dye สีกลุ่มนี้สามารถกระจายตัวในน้ำได้ดี การย้อมจะทำในสภาพเป็นกรดช่วง พี เอช สองถึงสาม โดยใช้กรดแก่ เช่น กรดกำมะถัน โดยทั่วไปจะใช้ร่วมกับเกลือโซเดียมซัลเฟต แต่ความคงทนต่อการซักไม่ดี กลุ่มที่สอง Milling Dyeing Acid Dye สีกลุ่มนี้กระจายตัวไม่ดี แต่ให้คุณสมบัติด้านความคงทนต่อการซักมากกว่ากลุ่มแรก กลุ่มที่สาม Super Milling เป็นสีที่จะกระจายตัวเป็นวุ้นที่อุณหภูมิต่ำ แต่ที่อุณหภูมิสูงเกือบจุดเดือด จะกระจายตัวเป็นโมเลกุล สีกลุ่มนี้เป็นสีย้อมให้สีติดสม่ำเสมอได้ยาก จึงต้องย้อมในสารละลายที่มีสภาพเป็นกลางหรือกรดน้อยมาก ที่จุดเดือด โดยทั่วไปใช้ใช้ร่วมกับเกลือแอมโมเนียม กรรมวิธีย้อมสีสังเคราะห์ สีแอซิด เป็นสีย้อมที่นิยมใช้ย้อมเส้นไหมและเส้นใยโปรตีน เป็นสีที่มีความสว่างสดใสมากและมีเฉดสีต่างๆ สามารถละลายตัวได้ง่ายและรวดเร็วในน้ำร้อน ดูดซึมติดเส้นใยได้ง่าย ทนต่อแสงแดด การขัดถู เหงื่อ น้ำ และการซักฟอก สีเมทัลคอมเพล็กซ์ เป็นสีย้อมอีกประเภทหนึ่งที่นิยมย้อมสีไหมและเส้นใยโปรตีน เป็นสีที่มีความสว่างสดใสค่อนข้างต่ำ มีเฉดสีน้อยกว่าสีแอซิด แต่ทนต่อแสงแดด การขัดถู เหงื่อ น้ำ และการซักฟอกได้ดีมาก